ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วเราก็นึกถึงบุญ ที่เราได้ไปตักบาตรเมื่อวานนี้ กับเช้าวันนี้นะจ๊ะ ในเส้นทางที่จะอัญเชิญ รูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ นึกถึงบุญเมื่อวานนี้ เราได้ตักบาตร 12,600 รูป แล้วก็เช้าวันนี้ก็อีก 12,600 รูป ให้นึกถึงบุญนี้ให้ดี ด้วยใจที่มีความปลื้มปิติ เพราะสิ่งนี้เน่ยเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นได้ยาก แม้จะมี ภิกษุสามเณร มากมายก็ตาม แต่ก็เป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นได้ยาก ยิ่งโดยเฉพาะในเส้นทางอัญเชิญ รูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่นี้นะจ๊ะ ให้นึกถึงบุญนี้อย่างเบาๆสบายๆ ว่านอกจากที่ เราจะตักบาตรเพื่อ เคลียร์เส้นทางอัญเชิญ เพื่อบูชาธรรมพระเดชคุณหลวงปู่ ยังเป็นภารกิจในการกอบกู้พระพุทธศาสนา ให้กลับมาเฟื่องฟูเหมือนย้อนยุคพุทธกาล หรืออย่างน้อยเหมือนยุคโบราณกาลที่ผ่านมา โดยการที่เราได้เป็น ต้นบุญต้นแบบที่ดี ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวพุทธ ซึ่งตอนนี้นี่ ห่างเหินจากพระพุทธศาสนา ไปมาก ให้หวนกลับคืนมา มีศรัทธาประสาทะ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา โดยระบบระเบียบแบบแผนที่ลูกๆทุกคน ลูกพระลูกเณรทุกรูป ได้ช่วยกัน ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย ถ้าพระพุทธศาสนาตั้งมั่น เหมือนเดิม หรือดียิ่งกว่าเดิม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังอยู่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ผู้ที่ จะมาเกิดตามมาในภายหลัง ก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ การที่ รักษาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ดับทุกข์ได้ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบัน จนกระทั่งได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน อีกทั้ง การตั้งมั่นในวิชาธรรมกาย ก็จะยังคงอยู่ และสืบทอดต่อไป บุญนี้เนี่ย ทั้งสองวันที่ผ่านมานี้เนี่ย จึงเป็นบุญใหญ่ ดวงบุญจะสว่างไสว จะโตใหญ่ เพราะว่าเชื่อมระหว่างภาคโปรดและภาคปราบ ให้เนื่องถึงกัน โดยที่ลูกทั้งหลายอาจจะยังไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นกระแสทานแห่งบุญที่บังเกิดขึ้นนี้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆจะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ของลูกทุกๆคน ให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดีแล้วก็จะได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุวิชาธรรมกาย อีกทั้งยังจะเป็นผังสำเร็จที่จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ไปอีกยาวนาน ให้ลูกทั้งหมดนี้เนี่ยได้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ได้ดีกว่าชาตินี้มากมายนัก เช่นมีทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานและก็วิชาธรรมกาย ให้เราได้ ศึกษาเรียนรู้สร้างบารมีกันไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้มากกว่าชาตินี้ เพราะฉะนั้นให้โลกทุกคนนึกถึงบุญนี้ด้วยใจที่ บริสุทธิ์ผ่องใส ให้มีความปลื้มปีติ ภาคภูมิใจในตัวของเราเอง ว่าการมาเกิดของเราในชาตินี้เนี่ย เราได้ใช้วันเวลาที่มีอยู่นี้เนี่ย เป็นประโยชน์ต่อการสั่งสมบุญบารมีของเรา เหมือนอย่างบัณฑิตนักปราชญ์ในทุกยุคทุกสมัย ก็ได้ให้ลูกนึกถึงบุญนี้เนี่ยด้วยใจที่ใสๆเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆใจของเรานี่นะจ๊ะ ถ้าบริสุทธิ์ผ่องใสด้วยความปลื้มปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ ว่าเราได้สร้างบุญใหญ่ ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆจะทำได้อย่างเรานั้นยาก ใจที่ใสนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าถึง พระธรรมกายในตัวได้อย่างง่ายๆอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน ในสมัยพุทธกาล ที่ได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เกิดความปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ เพราะหายสงสัย ในสิ่งที่ตัวยังข้องใจ และก็แจ่มแจ้ง ในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ใจก็เกิดมีความปีติ สุข แล้วก็เป็นสมาธิ ใจจะหยุดนิ่งตั้งมั่นและในที่สุดก็บรรลุธรรมได้ ก็มีมากมายที่ปรากฏในสมัยพุทธกาล เพราะฉะนั้นถ้าโลกนึกถึงบุญดังกล่าวนี้เนี่ยด้วยใจที่ปลื้มปีติสุข กายก็จะเบา ใจก็จะเบา กายก็จะละเอียด ใจก็จะละเอียด ใจจะใสใส จะเย็นเย็น เดี๋ยวก็จะหลุดจากเครื่องหยาบๆทั้งปวง เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เดี๋ยวก็เห็นดวงใสๆขึ้นมาเองอย่างง่ายๆ หรือเห็นองค์พระใสๆ เกิดขึ้นมาเองอย่างง่ายๆ ความปลื้ม ในเรื่องบุญกุศล เราได้สั่งสมมาที่ทำความดีมาเนี่ย จะดึงใจให้หลุดจากสภาวะหยาบของโลก เรื่องราวหยาบๆของชีวิต ไปสู่สภาวะที่ละเอียดอ่อน อย่างนุ่มนวล อย่างง่ายๆ จะเข้าถึงดวงธรรมได้ง่ายๆ ถึงองค์พระได้อย่างง่ายๆ อย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยเนี่ย จนอัศจรรย์ใจตัวของเราเองได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้โลกนึกถึงบุญ ใส่ใจที่ใสๆ ในความปลื้ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจจะได้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ จะได้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ อย่างสบายๆ ในกลางดวงใสๆ ในกลางองค์พระใสๆ ใจก็จะใส ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ อย่างง่ายๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ใจก็ยิ่งใส ยิ่งบริสุทธิ์ ความสว่างภายในก็จะบังเกิดขึ้นอย่างง่ายๆการเห็นก็จะตามมา เห็นภาพภายในไปตามความเป็นจริง คือสิ่งที่มีอยู่แล้วจริงๆเนี่ย เราไปเห็นได้ อย่างง่ายๆ เหมือนผู้มีบุญทุกยุคทุกสมัย อย่างง่ายๆ ยิ่ง ในช่วงนี้ เราจะสร้างมหาทานบารมี ใจยิ่งใส บุญยิ่งใหญ่ตามไปเรื่อยๆจะได้บุญเยอะๆหรือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปยังบรรพบุรุษบุพการี หมู่ญาติสนิท มิตรสหายผู้ที่เป็นที่รักของเราเนี่ย ก็จะถึงอย่างง่ายๆที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก มีสุขมากในเทวโลกแล้ว ก็ยิ่งสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและบุญก็จะไปเป็นทิพยสมบัติ ในเทวโลก อย่างมากมายทีเดียว อย่างอัศจรรย์ทีเดียว มีทั้งบริวารสมบัติ ทิพยสมบัติ แล้วก็จะเป็นที่โจทย์ขาน อยู่ในหมู่แห่งสหายแห่งชาวสวรรค์ทั้งหลาย ว่าเราชื่อนั้นชื่อนี้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาสร้างบารมี ไม่ได้เอาสังขารไปถล่มเอาทรัพย์ไปทลายเนี่ย ก็จะปลื้มปิติ ชื่อเสียงเราก็จะโด่งดังไปในเทวโลก จากวิมานหนึ่งก็ไปสู่อีก วิมานหนึ่งไปเรื่อยๆจากสวรรค์ชั้นหนึ่งก็ไปถึง ชั้นต่างๆไปเรื่อยๆอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย เมื่อเราแค่ทำความดีในเมืองมนุษย์ แต่เสียงโจทย์จันทร์ไปถึงเทวโลก โจทย์กันต่อๆกันไป อย่างน่าทึ่ง อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น จากการสั่งสมบุญบารมีของลูก ด้วยความปิติเลื่อมใส ในบุญกุศล ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ลูกหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ให้ใจเย็นๆ จะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนานะ วางใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ